วันนี้มาตำมะละกอให้หลานนะจ๊ะ เล็กๆ น้อยๆ เนาะ พอได้เลี้ยงช่อง <laughs> นี่นะคะ เขาก็จะใส่พริก 2 เม็ด เนี่ย 2 เม็ดเขานะคะ มีน้ำปลา ผงนิดหน่อยนะคะ พริก 2 เม็ดนะ ปลาร้านิดนึง เขาบอกให้ใส่ปลาร้าด้วยเนาะ เราก็เอามาใส่ปลาร้าให้เขาแล้วนะ เนี่ย มะละกอวันนี้เราจะขูดนะคะ เพราะว่ามะละกอมีเนื้อแข็งมาก นี่ไง อ่ะฮะ เขาบอกเขาอยากจะกินตำส้มเนาะ เป็นไรไม่ได้ไปโรงเรียน กินได้เนาะ มะละกอสอยลงมาจากต้นที่ข้างบ้านนะคะ นะคะ อ่ะ เราก็จะตำให้เขากินเนาะ ประหยัดไม่ต้องไปซื้อนะคะ ไม่ต้องไปซื้อไปหา เรามีเราก็ใช้ เนี่ย เราก็ตำให้เขาก่อนเนาะ เอาออกห่างๆ หน่อยเนาะ รู้สึกว่า เนี่ย เราก็จะมาตำให้เขาเนาะ <laughs> ตำทุกทีเลย ตำทุกทีแล้ว กล้องสะเทือนเลย อ่ะ แล้วก็ขยุมขยิมมาก่อนเนาะ เพราะว่าดังเนาะ พื้นมันไม่เสมอ พื้นมันไม่เรียบนะ บ้านเราเรียกว่าเสมอเนาะ โอ้ยเนาะ ตากล้องไม่มาทำให้เลย ไม่มาจับให้เลย ตากล้อง เนี่ย ใส่มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศลูกหนึ่ง ใส่มะนาวนะคะ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาลนะคะ เติมผงนิดหน่อย ไม่เติมไม่ได้นะคะ เพื่อรสชาติเนาะ ยังไงเด็กเขาก็ต้องออกไปสู่โลกภายนอกอยู่แล้วเนาะ ไม่ใส่ก็จะหาว่ากระไรอยู่ เพราะว่าเราต้องแอบจุ๊บกับเขาด้วยเนาะ อ๋อ พอเราใช้มะละกอขูดแล้วเนื้อก็จะนุ่มนะคะเพื่อนๆ เนื้อเขาก็จะนุ่มๆ เนาะ เนื้อเขาก็จะนุ่มๆ เนาะ มา เราทำเบาๆ เนาะ จะได้ไม่สะเทือนเนาะ เพราะว่ามะละกอนุ่มแล้ว เราไม่ต้องตำให้นาน โอเคนะ ตำนานเกินไปมันก็จะทำให้เละเนาะ พอนะ มา พอ พอแล้วนะ เพราะว่าเราโขลกเครื่องปรุงไว้รอแล้วเนาะ แล้วก็มาขูด โอเคนะ เดี๋ยววางก่อนเนาะ อุ้ย วางไหนดี วางตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวหล่นโครมครามลงมา ทีนี้เราก็จะมาคดใส่จานกันเถอะ ให้เด็กนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องชิมนะคะ เพราะว่ารสชาติเด็กเบาๆ อ่อนๆ เนาะ นี่จะมีสีสันที่ตัวมะละกอนะคะเพื่อนๆ เนาะ เราทำให้เด็กนะคะ วันนั้นเขาทานคนเดียวนะคะ จานหนึ่งหมดเลย ไม่เผ็ดนะคะเพื่อนๆ นี่ไง เอามาโชว์หน่อยนิดนึง นี่เพื่อสีสันเนาะ มะละกอห่ามนะคะ ถ้าอยู่บ้านมีก็ตำให้ลูกให้หลานเนาะ วันหยุดเปิดปิดเทอมเนาะ จะได้ประหยัด ซื้อเขาก็ครกหนึ่งแพงนะคะเพื่อนๆ นี่เราก็จะได้มาตำมะละกอรสชาติไม่เผ็ดนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมเล็กๆน้อยๆช่วงวันปิดเทอมนะคะ บ๊ายบายค่ะ